ไม่ นาน อายผิดอีหยังเว้าให้อายฟังได้บ่เหตุการณ์
สาธิตคนบ่มีเกิบสวัสดีและขอบ
อดีตฮักเฮาเคยหวานเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นเกลือได้
คุณจ้า คำกองใจเย็นจ้าแม่ดา
จังใด
เดี๋ยวบอก
คน
ให้ค่ะ
หมดใจ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หา ยใจใกล้ๆก็ ผิด
คนบ่มีเกิบครับข้าวทิพย์
นี่คืออีกฉากชีวิตที่อ้ายต้องเจอใช่
น้องด้าป้าคองกดให้แล้วเด้อขอบคุณนะคะ
ไหม บอกอ้ายมาเถิดนะ
ขอบคุณป้าคองนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้แม่ดาตลอดนะคะแม่ดาก็ยังคิดถึงป้าคองเหมือนกันนะคะ
อ้ายเหลือเวลา อีกนานเท่าใด
ยังไม่เคยลืมบุญคุณนะคะ
ให้พอต่อลมหายใจ
มาฟังเพลงด้วยกันนะคะนี่บรรยากาศที่หน้าร้านเราเลยนะคะป้าคอง
สิอยู่จังใด หากบ่มี
ข้าวทิพย์มาไฟสวัสดีและขอบคุณจ้า
เจ้า ลืมเจ้าบ่ได้หากเจ้าแปรตายมันยากจะ
นั่งอยู่ตรงหน้าร้านเราเลยนะคะป้าคอง
นั่งเหงาเศร้า ซึมสะลือสะลืมก็ปานไตเหงา
บรรยากาศวันนี้นะคะเป็นใจขนาดนะคะ เพลงเย็นๆท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ
อาการตอนนี้คือจังไก่ตีถูกนกแค่เขา
สวัสดีนะคะทั้งสิบหกท่านนะคะเข้ามา ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะให้แม่ดานะคะ
อยากหู สถานะเฮา
ข้าวทิพย์มาไฟสวัสดีและขอบคุณจ้า
อายเป็นแฟนเก่า ของเจ้า หรือยัง
คนบ่มีเกือบโอ้ย
อยากหูสถานะเฮาอายเป็นแฟนเก่า
มวน นอ มวนหมอลำเพลงเด้อ
ของเจ้าหรือ
อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีแม่ดาก็อ่านผิดอ่านพลาดนะคะ
ยัง
ก็
เย
ขอกราบขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วย
โอเคนะค
มากเพราะมากเล
นะคะ
ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวกันแล้วนะ
ยเพราะมากเลยเพราะมาก
เพราะว่าเก้าโมงเรามีกิจกรรมตรง อ่าลานมันนะคะ
อีก ครับผมอีกเดี๋ยวอีกสิบนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลำนี่เก้าโมงอยู่นี่นะ
อีกกี่นาทีคะ
อีกสิบนาท
อ๋อตอนนี้แปดโมงสี่สิบแปดนะคะ
ีนะครับผม อ่าก่อนก่อนเราจะ จากพี่น้องไปเอ้ยไม่ไม่จากหมายถึงว่าก่อนเขาสิ
จะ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 มูฟจากมุมนี้นะคะ
เอ่อ อาเสียมุกจากมุมนี้นะครับ เรามาฮักกันเนาะนะครับผมแล้วก็มารีพีทเนาะ
ค่ะ เรามาฮักกันนะคะเรามาฮักกันเนาะก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็เพลงมารีพีทปิดท้ายนะครับ
วันนี้นะคะ มาฮักกันเนาะ
ในในมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป
รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันนะคะ
ไปฝั่งนู้นกันนะ
ไปฝั่ง
เป็นพี่เป็น
คะไป
โน้นนะครับ
น้องกันค่ะ
ตรงลานมันพี่พอลลี่กันนะคะ อ่ะพี่โจ
อ่ะพี่โจโย
มาค่ะบรรยากาศบรรยากาศเช้านี้นะคะ
ตั้งจากกันมา
มาฮักกันเนาะนะคะ
มันกันนานหลายปีเว้าอีหลีที่บ่อยากมีผู้ใด
สวัสดีแม่ดา สวัสดีเชอรี่
ยอมรับว่าทั้งหัวใจ มีแต่เอื้อยคนเดียวก็เลยบ่อยากไปของเกี่ยวกับไผ
น้องโจ้ร้องด้วยเหรอ ตบมือค่ะน้องโจ้ตบมือนะคะ เพราะว่าน้องโจ้ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ
บอกตรงตรงว่าเอ่ยคนนี้ก็ม
คนบ่มีเกือบห้าห้าห้าขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะข้าวทิพย์
ีใจหวั่นหวั่นไหวไหวตอนที่น้องแชทมาหา
บาย ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า
แต่ก็ยันเขาซาให้น้องลานี้ต้องอายอยากให้น้องเข้าใจ
เวลาเขาร้องเพลง
เพื่อก็หักน้องหลายบ่แพ
ไม่ต้องพูด้ ก็ได้ค่ะแม่ด้าค่ะค่ะ เดี๋ยวมัน
จังสั่นเฮามาฮักกันบ่ต้องสนคำไผสิว่า อย่าสิขายหัวใ
สิปล่อยหัวใจ ก็แค่คำที่เขาสา
เฮามาหักกันสารเนาะสิขอหักเอื้อยเพียงผู้เดียวถ้าเอื้อยไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจะเอามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว่าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เราสองคนนี้เข้าใจ
มาหักกันไปชั่วนิรัน
รั น
ดร์โยกพี่โจ จังสันเฮามาหักกันบ่ต้องสนคำไผสิว่าอย่าสิไปหัวซาก็แค่คำที่เขาสา เฮามาหักกันสาเนาะสิขอหักเอ่ยเพียงผู้เดียว ไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจ้ะเอามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว้าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เราสองคนนี้เข้าใจ
เฮามาหักกันสารเนาะสิขอหักเอ่ยเพียงผู้เดียวถ้าเอ่ยไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจ้ะเฮามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว้าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เราสองคนนี้เข้าใจ
มาหักกันไปชั่วนิรันดร์ เฮามาหักกันสารเนาะ
อ่าปิดท้ายด้วยเพลงมาที่พีทมาที่พีทนะคะทุกคน
พี่น้องได้ยินเสียงรถ
ได้ยินอยู่จ้ะ
รถรถแล่นข้างหลัง
เออรถกระดังดังดอก
สวัสดีนะคะทั้งสิบห้าท่านนะคะ ฟังต่ออีกนะคะเพลงมาดิพิษนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง
ที่รับชมด้วยกันค่ะ
มา ที่พีท
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจ ชามาดีพีทของเรานี้ไงเป็นกำลังใจให้ลุงพลสู้ ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดู ลุงพลป้าแตนสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกัน เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน ออเดอร์เข้ามาทุกวัน ให้นั้นหรือว่า
รถ
แพ้ หมอลำนะพี่ทีนี้
ทานข้าวแล้วหรือยังครับก็ทานเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเช้านะครับ ก็ส่งสติกเกอร์มาให้นะครับ
แส นสุขยิ่ง
รอยยิ้มแล้วก็หัวใจนะครับ
อย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลตุ่มหลังโฮม
แล้วก็คุณบีบี ส่งสติกเกอร์รูปกุหลาบมาให้นะครับ
เปรียบคือน้ำฉโลมทิพย์ลิ้นไหล
แล้วก็รูปเอ่อ
ร่วมจิตใจให้หักกันเอาไว้
รอยยิ้มแล้วก็รูปเอ่อเป็นเอ่อยอดเยี่ยมมาให้นะครับขอบคุณนะครับ
เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง
ก็
เอฟ ซี รอบด้านกะยอยองทั่วแด
เมื่อวานนะครับมาทักทายกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับ
น ลืมสุขใจแสนที่แฟนๆเมตตาทั้งสรรพคุณ
ก็ เป็นอย่างไรนะครับก็ ส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะครับ ส่งสุขภาพก็ส่ง
ของชา สมลือสมสาว่าชามาดี
สติกเกอร์สู้ๆมาให้นะครับ
มาดีมาดี
มาดิมาดิ
มาดีมาดีมาดี ขอให้ลุงพลโชคดี ชามาดี มาดีพีชของเรา
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ
แสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลตุ่มหลังโฮม เปรียบคือน้ำฉโลมทิพย์ลิ้นไหล ร่วมจิตใจให้หักกันเอาไว้ เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง เอฟ ซี รอบด้านกะยอยองทั่วแดน ปลื้มสุขใจแสนที่แฟนๆเมตตาทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสาวาชามาดี
ยังไม่ได้ฟัง หมอลำ ตั้งแต่เมื่อ มาร้องเพลงสด
มาดีมาดี
มาดิ
มาดีมาดีมาดี ขอให้ลุงพลโชคดี
ขอให้ลงพล
ชามาดี มาดีพีชของเรา
อย่าลืมก็แล้วกันนะครับมาดีเพชรนะครับผมดื่มทุกวันครับ
อย่าลืมดื่มชามาดีพีชนะคะทุกคน
ดื่มทุกวันสุขภาพดีทุกวันนะครับ
ทางอเมริกาก็มีนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมดื่มมาดีพีชมาดีเข้มข้นนะคะทุก
สั่งซื้อชามาดิพีทางอเมริกา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะถ้าซามาดิพิษสั่งผ่านช่องแม่ดากกอก
ตอนนี้มีโปรใหม่นะคะโปรดีๆโปรใหม่ ตอนนี้เอฟ ซีถามเข้ามาเยอะมากนะคะ
ด้วยนะคะ
ครับ
ถามเข้ามาเยอะ
อันอยู่
ขอบคุณน้องต้น
มากนะคะ
หอยข้อนี่มัน
อ้อนะคะขอบคุณน้องว
แม่นอีหยังมันวะ
แม่นค่ะ
รชัยสอนศิลป์นะ